เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมานะครับผมทุกคน PVP นะครับทุกคนเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าฝีมือผมเนี่ยยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับว้าจ้าฮูนี่แหละเป้าใหญ่เป้าใหญ่เนี่ยกูชอบเป้าใหญ่ชอบนะครับ ปุ๊บเฮ้ยเอ้ยกูอยากโหดตายตายเรียบร้อยนะครับโอ้โหค่าหัวเท่าไหร่เนี่ยคนนี้ no fake เขาจะแบบว่าผมปลอมค่าหัวหรือเปล่าไม่ได้ปลอมไม่ได้ปลอม no fake no fake นะครับปะผมไม่ได้ปลอมค่าหัวนะฮะคืออะไรอะ no run pro โปรไอ้คำไอ้ความหมายตรงนี้ก็คือโปรหมายถึงว่าโปรแบบว่าเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครที่กำลังมองหารหัส All Star นะครับผมทุกคนผมขอแนะนำร้านนี้เลยร้านนุกเกอร์ช็อปร้านนะครับบริการขายรหัส All Star อย่างดีเลยแล้วก็ยังมีแบบสุ่มด้วยนะเดี๋ยวนี้ผมจะมาสุ่มดูนะครับนี่ได้ของมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูของพร้อมกันเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงเฮ้ยทุกคนดูโอ้โห7ดาวเพียบโอ้โหบอกเลยนะครับมีเยอะจ้าใครที่สนใจนะครับทุกคนลิงก์นุกเกอร์ช็อปอยู่ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะเด็กๆ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอ้โหห่างหายกันไปนานมากๆนะครับทุกคนกับ Bloxfruits นะครับโอ้โหเขามาบอก PVP โอเคโอเคนะครับโอเค อยู่ดีโดนท้า PVP เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมานะครับผมทุกคน PVP นะครับทุกคนเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าฝีมือผมเนี่ยยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับกับดาบแคมเมนเดอร์คู่ใจเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าดาบนี้ยังจะดีสำหรับผมอยู่หรือเปล่านะครับโอเคก็ก่อนที่ใครแบบจะไปรับชมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะโอ้โหเหมือนเขาอยากจะ PVP ผมมากเลยโอเคไปเลย let's go มาทุกคนคือแบบว่าที่ผมพูดนะคือผมแบบอยากรีบเล่นมากเลยนะเพราะผมแบบว่าไม่ได้เล่นแบบนานมากๆนะครับผมสำหรับ Bloxfruits เนี่ยถ้าผมกดผิดหรือกากก็ต้องขออภัยด้วยโอเคดูสวยครับฉาบชึบฉาบชึบฉาบนะชึบฉาบเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยจบว้าจ้าฮูนี่แหละเป้าใหญ่เป้าใหญ่เนี่ยกูชอบเป้าใหญ่ชอบนะครับโอเคเป้าใหญ่เนี่ยชอบเป้าใหญ่อย่างนี้ชอบเลย นี่ครับอุ้ยฝีมือผมก็ยังได้อยู่นี่ว่านะทุกคนฝีมือผมมันก็ยังได้อยู่โอเคปลาดักไม่โดนครับเข้าไปดูดโอ้โหอ้าวอ้าวอย่างนี้ยิงคาบูชา อ้าวไปไหมไปครับสวยฟึบฟับซัมเบ้โอ้โหไม่โดนหมับเขาให้เปิบสวยสวยโดนนะครับตอนนี้เลือดเขาเหลือเท่าไหร่ครึ่งนึงแล้ว มาครึ่งทางทุกคนผมบอกเลยว่ามาครึ่งทางเอายังไงติดบาร์กระเป้าเนี่ยอุ้ยโอ้โหยิงไม่ไปเอาเขาติดบาร์กระเป้าอ๋อ หายแล้วปะยิงอุ้ยคาบูชาปา skill ครับโอเคสวยโดนครับยังไงขึ้นมาปุ๊บ skill ใส่โอ้โหเขากดหาคีทันนะเฮ้ยอย่ากูขอลาเฮ้ยเขาหัวโกตั้งนานอย่าลาเถอะ มามึงมานี่ดูดโดนครับจังหวะนี้ยังไง skill ปุ๊บปุ๊บนี่โอ้โหเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วปาแคมเมเดอร์สวยครับใต้หนึ่งมาดิใครจะเอาต่อมาเลยครับได้หมดอ่ะผมบอกเลยว่าผมก็ยังตึงอยู่เหมือนเดิมไม่มีใครเอาผมลง มาดิมาดิครับ เออมาดิมาดิจะเอาปะล่ะแล้วจะเอาไหมล่ะแล้วจะเอาไหมล่ะเฮ้ยเขาหนีทุกคนเขาไม่กล้ามีกับผมอ่ะเฮ้ยมึงไม่กล้ามีกับพี่เหรอวะน้องฮะถามเองไม่กล้ามีกับพี่เหรอโอ้โหไปโคตรไกลอ่ะ อุ้ยโดนปลาปุ๊บเออโดนตามครับผมบอกเลยว่าผมตามติดชีวิตคุณผมตามติดชีวิตคุณอุ้ยโดน เกือบแล้ว นี่โดนอีกทีนึงหูยังเก็บครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปดูดเขานะครับนี่ไงดูดไงช็อตนี้ดูดไงปุ๊บนี่ปาดหนองปาดหนองทุกคนว่าผมจะปาโดนไหมผมจะ ฟุ๊บเฮ้ยเอ้ยกูยังโหดตายตายเรียบร้อยนะครับโอ้โหค่าหัวเท่าไหร่เนี่ยคนนี้ ใช่ 9M ไหมใช่ครับ 9M นะครับตายครับตายโอ้โคตรแบบไอ้ดิวแม่งโคตรรันวงการอ่ะแม่งจับเกมไหนมันก็เป็นโนหนึ่งของทุกเกมอ่ะก็คือแบบ ถ้า Bloxfruits นี่แบบมี buff นะบอกเลยว่าโคตรมันแล้วก็จะมีใครมาด่าผมแบบต่างๆนานาเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ อะไรเฮ้ยเดี๋ยวกูนึกว่ามันจะคุยอะไรอุ้ยมันเอาผมเลยมามึงออกมานี่เจ้ามึงก็ออกมา เคลียร์ตอนนี้ก็ค่าหัว 9M นะคือเอาผมไม่ลงอ่ะก็แค่นั้นแหละก็คือเอาผมไม่ลงก็คือเอาไม่ลงไงเออก็คือฝีมือเองมันยังไม่ได้ครึ่งพี่ไง นี่ไงดูดเรียบร้อยครับคาบูชะนัดเดียวตายไป จบปะจบไหมอุ้ยเขากดอะไรไม่รู้เขากดสงสัยแบบกดเผานะครับเออกดเผาไงทุกคนเลยตีไม่เข้าโดน โอ้โหฮาคีช่วยไว้ มาไปไหนครับอุ้ยหลบครับจังหวะนี้หลบแล้วเข้าไปดูดว้ายกูดูดไปทางไหนเนี่ยกดนี่อ่ะโอ้โหไปโดนเข้าไปปุ๊บนี่ครับเรียบร้อยจังหวะนี้บอกเลยว่ามีสิทธิ์ตุยได้โอ้โหแต่ไม่ตายครับ มันตุยได้นะแต่มันยังไม่ตุย ขึ้นมาปา skill หนึ่งโอ้โหพลาดว่ะ ขอ skill กลางอากาศเลยเว้ย มันจะโดนเหรอน้องพี่ถามเนี่ย ลงมาดิลงมาดิเออสวยครับลงมาแล้วเป้าหมายผมฟึบ อย่าหนีดิเฮ้ย 9M เองจะไปไหนอะเองจะไปไหนอะเองจะไปไหนฮะ 9M เองจะไปไหนฮะ 9M โอ้ยพลาด นี่ครับอยู่ข้างหน้าผมมันได้อยู่ข้างหน้าผมเข้ามาโอ้ยโอ้ยโดน skill สวยดูดดูดดูดอ้าวอ๋อ skill กดไปแล้วเขาตีผมไม่ค่อยเข้าเนี่ยครับเอ้ยขนาดกูไม่ใช่เผ่า V4 นะเฮ้ยตอนเนี้ยโอ้ถ้าเผ่า V4 บอกเลยผมมันตุยตั้งแต่แรกแล้วนะครับไอเนี้ยโอเคสวยสวยมากกดยิงกดลงปุ๊บ skill เขากดอีกแล้วอะโอ้โหทุกคนเขากดอีกแล้วว่าไม่ตายเลย damage เข้าแค่ 2,000 นี่ไงดูต่อครับมี skill ไหนให้เล่นไม่มีเลยดีมากเจริญ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอ้า เฮ้ยมา combo เดียวกูตายเย็ดเค โอ้พารอบเดียวผมถึงกับตุยโอ้ผมบอกเลยว่าช็อตนี้ผมต้องแก้ ไม่ได้ผมต้องแก้ มาเพื่อนออกมาใหม่มาผมเอาจริงแล้วทุกคนช็อตนี้แหละผมบอกเลยถ้าเขาออกมาอีกทีผมเอาจริงแล้วแต่เขาจะออกมาป่ะเนี่ยออกไปออกนี่อยู่นู่นน่ะ 9M 9M โอ้ อะไรมา เดี๋ยวเราไปท้าเขาก่อนนะครับอะไรง่ะนายมันก็1-1ไง PVP เดี๋ยวเราชวน PVP นะครับ PVP PVP อีกวันอีกหนึ่ง วันลาวอ่ะวันลาวอ่ะแต่กูลาวเขียนไม่เป็น you don't fake อ๋อไม่ได้ fake ครับ no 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 fake เขาจะแบบว่าผมปลอมค่าหัวหรือเปล่าไม่ได้ปลอมไม่ได้ปลอม no fake no fake นะครับปะผมไม่ได้ปลอมค่าหัวนะเพราะกูค่าหัวแค่นี้จริงๆ <laughs> กูค่าหัวแค่นี้จริงๆนะ bro เอาโบไม่มาหรอโอ้ตายแล้ว bro โบไปคุยกับแม่สาวอ่ะโทษทีนะที่เราไม่ได้ผมยาวอ่ะ <laughs> ก็แอบไปคุยกับสาวอะครับน้องๆโอ้โหพี่อยาก PVP กับเองเองจะไปคุยกับสาวทำไมไม่เข้าตุยเลยเขาคุยอะไรกันอะทุกคนเราจะมายุ่งเนี่ยครับ เขาไม่คุยกับเราแล้ว อะไรอ๋อเขาพิมพ์ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นเวียดนามหรือเปล่าอันนี้เวียดนามหรือเปล่าทุกคนหรือประเทศอะไรผมไม่รู้นะใครที่รู้ลองคอมเมนต์นะ พี่ผมไม่รู้เรื่องอ่ะ โอ้โหตายแล้วโอ้นี่ค่าหัว 8M หรอ ผมไล่ชวน PVP มั่วหมดอะ PVP นี่เอ้ยฟึบ นี่ถามกูจะชวน PVP อย่างเดียวอะ ไม่ได้ต้องชวน PVP เพราะเราอยากจะเล่น PVP กับเราไหมใครก็ได้เนี่ยสองคนเนี่ย เอ้ยมันคืออะไรอะเขาพิมพ์อะไรไม่รู้เรื่องทุกคนเขาไม่คุยกับเราอะคือแบบว่าอะ yes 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 กูนี่แหละจะ PVP กับมึงโอ้ no run no กูไม่มีหนีครับ no กูไม่มีหนีไม่มีหนีอยู่แล้วโอ้จะบอกว่าโดนไลน์โอเคYeah เฮ้ยเขาคุยให้ด้วย no run ฮะคืออะไรอะ no run pro ไอ้คำไอ้ความหมายตรงนี้ก็คือโปหมายถึงว่าโปแบบว่าเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับโอเค bro PVP โอเค นะครับคนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะยิงแบบว่าบอกเขานะครับว่าเฮ้ยเริ่มนะครับ โอเคมาเริ่มเลยครับตอนนี้เราก็ได้เจอกับ คนต่างประเทศนะครับใครก็ไม่รู้จังหวะนี้ครับยิงคาบูชะปึ๊บปึ๊บอ้าวไม่ไหลมาอ้าวอ๋อเขาใช้ skill ผมก็ว่าอยู่เขาไม่ไหลตามมา อุ้ยโดน combo โอ้โหเกือบ โอ้ยโหทุกคนผมเกือบตายอะ โอเค นี่ครับฟึบ ป๊าบโอ้ยหนีก่อนโอ้โหแต่ผมเกือบตายนะช็อตเมื่อกี้คือแบบว่าสุดนะคนนี้ combo เดียว ผมไม่มีหนีอยู่แล้วครับ มาบอลเลยเข้าหัวเสียก็เสียครับ อุ้ยตาย โอ้ god เนี่ยครับโหดมาก โหดมากทุกคนโคตร god อะเอ้ยเขาเป็นคนประเทศอะไรอะเฮ้ยโคตรโหดอะทุกคนคือผมสู้ไม่ได้จริงโอ้โคตรโหดอุ้ยโหดจริงนะครับโอ้โหแต่9ตอนเนี่ย 9M กับ 8M คือโหดทั้งคู่เลยนะเหมือนเขาจะเป็น combo ผลโมจินะครับถ้าเราพลาดครั้งเดียวก็เหมือนผมอะคือถ้าเลือดมาประมาณ10,000ใช่ไหม ถ้าแบบว่าแต่ก่อนอ่ะผมลองนะที่เลือดมันยังไม่ได้อัพขนาดนี้นะครับประมาณเวล 2,000 เท่าไหร่นี่แหละผมลอง combo นี้คือมันทีเดียวตายนะที่ผมเคยเล่นนะครับคือถ้าพลาดอ่ะก็คือตายเลยนะแต่ถ้าไม่พลาดก็ยังได้สู้อยู่ <laughs> นะครับอย่างผมเมื่อกี้พลาดไปเลยเลือดเหลือครับคือไม่มีโอกาสได้สวนคือเขาโหดมากนะครับโอเคก็ผมก็คงต้องไปฝึกมาแบบว่าอีกประมาณ18 ปีนะครับถึงจะโหดขึ้นนะครับทุกคนโอเคก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและใครเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยมา PVP งี้อีกนะครับหรือเอาเซตอะไร combo หรืออะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำ All Star นะบวกกับ Bloxfruits ไปด้วยละกันนะครับทุกคนก็จะได้แบบ หายคิดถึงไงแบบพี่จะทำแต่ All Star ไม่ทำ Bloxfruits บ้างหรอนะครับก็เดี๋ยวมาทำให้โอเคก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม